30 วินาที 4 ทุ่ม 49 นาทีเราจะประกาศผล รางวัลชนะเลิศการประกวดวงกลองยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2566 ได้แก่วง ได้แก่วง ได้แก่วงกลองยาวสังคีตอีสานจากโรงเรียนร่องคำ ดังนั้นครับ เราก็แสดงความยินดีแด่วงกลองยาวสังคีตอีสานจากโรงเรียนร่องคำ อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีนี้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมฮะขออนุญาตท่านรองครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนครับขออนุญาตด้านข้างครับผมขออนุญาตครับร่วมบันทึกภาพร่วมกันครับผมขออนุญาตครับ น้องๆนางรำอยู่ด้านหน้า เป็นภาพอันประทับใจ นะครับ พิธีกรเองยังรู้สึกประทับใจ เหมือนกับเป็นผู้ประกวดกับเขาฮะ ภาพเบสิกอีกหนึ่งภาพครับ mini heart แล้วกันฮะ <laughs> ขอบพระคุณครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอหัวใจหนึ่งภาพนะฮะ หัวใจหนึ่งภาพครับ โอเคฮะ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ ความคึกคักนะ แสดงความยินดีด้วยครับวงกลองยาวสังคีตอีสานจากโรงเรียนร่องคำมาเด้ปีนี้คว้าถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับการประกวดวงกลองยาวชิงถ้วยพระราชทาน สำหรับการประกวดวงกลองยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี 2566 ในวันนี้จบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเจอกันใหม่ในวัน ที่ 18 พฤศจิกายนสำหรับการประกวด วงดนตรีสากลเยาวชนชายหญิงชิงถ้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมขอบพระคุณสำหรับวงกลองยาวทั้ง 7 คณะครับขอบพระคุณสำหรับวงเทพรักษากลองยาวขอบคุณวงกลองยาวสังคีตอีสานโรงเรียนร่องคำขอบพระคุณวงศิลาทองสารศิลป์ขอบคุณวงประสานเสียงทองนาวงกลองยาวขอบพระคุณวงกลองยาวสาวสกิดแม่ขอบพระคุณพจศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วก็ วงกลองยาวถาวรพัฒนาในวันนี้ เวทข้างในเต็นท์นะฮะ รับรางวัลกันก่อนนะครับแล้วก็ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าฟ้าใหม่คงมีโอกาสได้เจอกันใหม่ขอบคุณจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณหน่วยบูรณา
ช้าช้า โมรำกันตรึม โอละนายนาย